วันนี้อยู่ที่ไร่ข้าวโพดอ่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาให้น้ำข้าวโพดอีกแล้ว ตอนนี้ต้นสูงขึ้นมาสูงท่วมหัวไปแล้วนะคะ ใกล้จะออกฝักแล้ว ต้นก็สมบูรณ์ดีนะคะ ดูลักษณะต้นก็ใช้ได้เลยนะคะ เป็นพืชที่โตเร็วนะคะ นี่ก็เหลืออีกประมาณ 1 อาทิตย์ก็น่าจะได้เก็บนะคะ เพราะว่าสังเกตดูตรงนี้ก็ออกฝักแล้วนะคะ ตรงนี้เริ่มกลมๆแล้วนะคะ ตรงนี้เริ่มใกล้จะออกแล้ว น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ จะได้เก็บ ต้องดูข้างในต้นก็เขียว เขียวสม่ำเสมอเลยนะ เป็นแถวเลย ก็คือปลูกง่ายนะคะ ใช้เวลาไม่นาน 55 วัน ก็จะออกฝักแล้ว ฝักแรกก็จะออกแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณ 5 ฝักนะคะ เก็บ 5 รอบนะคะ ฝักแรกก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้ตัดแล้วนะคะ ก็ปีหนึ่งก็ปลูกได้หลายรอบเลยนะคะ ถ้าเจอราคาดีก็จะได้ ถ้าเจอราคาที่ดีก็จะได้เงินเยอะนะคะ ถ้าต้นสวยๆ ต้นอวบอย่างนี้ก็น่าจะฝักมีน้ำหนักดีนะคะ ปลูกถี่ได้ หลังจากที่เราเก็บฝักครบ 5 รอบแล้วเนาะ แล้วก็จะต้นที่เหลือก็จะใช้เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ทำเป็นอาหารวัว เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้เลยนะคะ ดูบรรยากาศ สูงท่วมหัวไปแล้ว บางต้นที่ตรงไหนที่ดินก็สมบูรณ์ก็จะสูงนะคะ สูงท่วมหัวไปเลย ดีตรงที่ปลูกถี่ได้นะคะ ปลูกถี่ก็ได้จำนวนฝักเยอะนะคะ รอครบ 1 อาทิตย์ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า ได้เวลาหัก เวลาเก็บข้าวโพดก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ